ครับสวัสดีที่ครับเดี๋ยวจะสรุปแล้วนะครับแล้วก็รายละเอียดอะไรที่ไม่เข้าใจเดี๋ยวผมมีเพื่อนคอยเขาเรียกว่าภาษาใน Facebook เขาเรียกว่าแอดมินมีน้องเกมนะครับก็เข้าใน มวลมหากัญชาชนนะครับลูกผู้ชายและสายน้ำ เนาะ นะครับเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเดี๋ยวผมจะบอกในเฟซอีกทีนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับผมมายอม แล้วก็อยากให้เพื่อนยอม ร่วมกันว่าเราใช้กัญชาแล้ววันนี้เราต้องการ รวมตัวกันเป็นมูลที่เพื่อ ประกาศให้สังคมรับรู้ว่า เราจะมาร่วมกันทำสาธารณประโยชน์ทำ ประโยชน์ให้กับสังคมโดยเงินของพวกเรานะครับเงินของคนสูบกัญชานี่แหละเงินสุจริตนี่แหละครับ ร่วมแชร์กันคนละพันแล้วก็อีกคนละเล็กคนละน้อยเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีแต่ว่าวันนี้เราขอ 1,000 ท่านแรกนะครับ 1,000 ท่านแรกลองดูนะครับโดยเข้ามาในช่วงของกิจกรรมใน Facebook พรรคเขียวแล้วก็ติดตามตรงไหนรายละเอียดอีกทีนะครับว่า ร่วมการแค่ว่าเข้าร่วมไหมหรือไม่ร่วมอะไรเนี่ยครับเราลองดูภายใน 2-3 อาทิตย์นี้ครับในมีนานี้ครับในเดือนมีนานี้นะครับลองเข้ามาดูนะครับว่าคุณอยากจะร่วมไหมแล้วก็มีตรงไหนที่ไม่เข้าใจสงสัยตรงไหนนะครับเรื่องมูลที่เพื่ออะไรทำไปเพราะอะไรเงิน 1,000 บาทจะไปไหนนะครับก็เดี๋ยวมีน้องเกมนะครับเรื่องของ ในเพจใช่ไหม ในเพจของ มวลมหากัญชาชนนะครับ ก็ใน Facebook ก็คือฉายาว่า ลูกผู้ชายและสายน้ำใช่ไหม แล้วก็ทางโซนใต้นะครับทางโซนใต้เดี๋ยวเพื่อนๆคนใต้นะครับ ที่อยู่ทางซ้ายนะครับได้คุยกับพี่ชานะครับพี่ชาสภาเทสุราช ชาฮาลอนะเดี๋ยวจะแท็กไปทางนู้นคือใครไม่เข้าใจอะไรกันเรื่องของมูลนิธินะครับถ้าคุณคิดว่าจะรวมกับเราเพื่อจะทำให้สังคมรับรู้นะครับ นะเดี๋ยวคุยไปทางเดี๋ยวจะส่งไปทางพี่ชาฮาลอ ทางสุราษฎร์ธานีแล้วก็เพื่อนๆทุกโซนนะครับนครศรีธรรมราช สุราษฎร์ จังหวัดยะลาปัตตานีก็ไม่โกรกทุกจังหวัดนะแล้วก็ทุกทั่วประเทศไทยนะครับเหนืออีสานใต้เราเป็นพี่น้องกันนะครับเราเป็นเพื่อนกันเรารักเหมือนกันเราต้องอยู่ร่วมกันเราจะต้องทำให้สังคมรับรู้ว่าพวกเราเนี่ยครับจะทำให้ ความรุนแรงค่อยๆหายลงไปความรุนแรงค่อยๆน้อยลงไปด้วยรอยยิ้มของพวกเรานะครับ สรุปอีกทีนะครับว่ามูลที่พรรคเขียวจรรโลงโลกนะครับเริ่ม 27 นี้โดยให้เพื่อนๆเข้าไปในช่องของกิจกรรมของ Facebook พรรคเขียวนะครับว่าร่วมหรือไม่ร่วมกิจกรรมของเรานะครับ ลองเข้าไปก่อนว่าร่วมหรือไม่ร่วมเรื่องของเงินเรื่องของเหมือนกัดเดี๋ยวรอเดี๋ยวนะครับผมอยากจะให้ทุกคนแล้วก็อยากจะแจกพลัมด้วยซ้ำ <laughs> อยากให้เธอยิ้มนะครับแล้วก็สรุปว่าตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยๆ รายละเอียดค่อยๆตามมานะครับถ้าเกิดวันนี้ยังไม่ชัดเจนต้องขอกราบขอโทษนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งเป้าหมายแล้วก็หัวจิตหัวใจอันเดียวกันนะครับเพื่อนที่ร่วมรักกัญชา พร้อมที่จะออกมาให้สังคมรับรู้ได้ยังครับว่าเราอยู่อย่างปกติได้ไหมเรายังอยู่อย่างไม่หลบซ่อนได้ไหม นะครับนี่คือพวกเรานะครับ มูลที่พรรคเขียวจรรโลงโลกร่วมสร้างรอยยิ้มช่วยกันลดความรุนแรง เก็บขยะปลูกต้นไม้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดผ่าน 1,000 คนตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีต่ออีกนะครับมีเพื่อนที่อยากจะร่วมก็ต่อเข้ามาได้นะครับแล้วก็จะมี เรื่องของกิจกรรมใหญ่นะครับแล้วก็กิจกรรมที่จะทำในเรื่องของมูลที่นะครับก็คือเราร่วมกันเก็บขยะร่วมกัน ทำเพื่อประโยชน์ให้กับสังคมแล้วก็เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะลงมาในเฟซในเรื่องของตัวหนังสือว่าเงินจะต้องเราเอาไปซื้ออะไรบ้างนะทำอะไรให้กับสังคมบ้างเดี๋ยวลงในรายละเอียดของเป็นตัวหนังสือใน Facebook อีกทีนะครับ เดี๋ยวคงแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณวันนี้นะครับน้องเกมวันนี้มาอยู่ร่วมกับเราตรงนี้นะครับน้องเกมลูกผู้ชายและสายน้ำแล้วก็ รายละเอียดตรงนี้นะครับลูกผู้ชายและสายน้ำในเพจของ
เสรีกัญชา
เสรีกัญชา
หมดหมากัญชาชน
มวลมหากัญชาชนแล้วก็เสรีกัญชาด้วยนะครับมีทั้งหนึ่งอายะนะครับเดี๋ยวจะช่วยกันตอบคำถามช่วยกันให้รายละเอียดกับน้องๆเพื่อนๆว่าเราทำไปเพื่ออะไรแล้วเราจะ
เพจเสรีกัญชาด้วย
แชร์เงินไปเพื่ออะไรนะครับ นะเดี๋ยวเรา คงต้องกราบลาแค่นี้แต่ไม่ใช่ลาก่อนไม่ใช่ลาจากเราก็ต้องเจอกันอยู่ทุกวันตรงหน้าของโลกออนไลน์นะ
ที่เด็กฝากตรงนี้หน่อยก็ได้ถ้าเกิดว่ารายละเอียด
ฝากอะไรอีกนิดนึง
ของพรรค
เดี๋ยวนะครับอีกนิดนึงเดี๋ยวฝากอีกนิดนึง
รายละเอียดนะครับรายละเอียดเกี่ยวกับ ที่คุยไปได้ ที่เดี๋ยวไปฝากที่งานด้วย ที่ต้อง ได้นะ
ถ้าเรื่องของในเฟซนี่ไปทางเราเลยนะเราพร้อมที่จะตอบนะเวลา โอ้ยเย่เย่กิ้วกิ้วอยากให้เธอยิ้ม อยากให้เธอยิ้มยิ้มสิคนดี รู้ดีเธอเจ็บนะครับ อยากเก็บดอกไม้โอ้โหเอาไปฝากเธอ เอาละครับเดี๋ยวสรุปคงลาก่อนนะครับแล้วก็รายละเอียดเนี่ยที่ยังไม่เข้าใจนะครับก็ฝากไปตรงเรื่องของในเพจของ มวลมหา กัญชาชนนะครับใน Facebook ลูกผู้ชายและสายน้ำนะครับแล้วน้องเกมนะครับก็เราร่วมกันคิดแล้วก็มีหลายๆคนนะครับที่ยังไม่ได้มาวันนี้นะครับแล้วก็มีเพื่อนๆอีกหลายท่านที่คิดเรื่องนี้กันนะครับที่เราคุยกันแล้วเดี๋ยวเราจะมาให้เห็นหน้ากันอีกทีนะครับแต่ว่าเรื่องของรายละเอียดเข้าไป ในเพจของมวลมหากัญชาชนนะครับ ใน Facebook ของพรรคเขียว จรรโลงโลกแน่นอนเราอยู่ร่วมกันทุกพรรคอยู่แล้วครับพรรคเขียวจรรโลงโลก
เพจหนึ่งครับเสรีกัญชา
ลูกผู้ชายและสายน้ำนะครับแล้วก็ มี
เพจหนึ่งครับเสรีกัญชา
อีกหลายๆเพจนะครับเสรีกัญชาแล้วก็กัญชาสาธารณชนทุกอย่างที่คุณรักกัญชาเดี๋ยวเราต้องออกมาพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีการเสวนานะครับเราจะ กราบเรียนเชิญเพื่อนๆทุกเพจเลยนะครับที่อยู่ในเมืองไทยที่อยู่ในประเทศไทยที่คุณคิดว่าคุณใช้กัญชาแล้วคุณไม่ใช่โจรคุณใช้กัญชาแล้วคุณไม่ใช่อาชญากรออกมานะครับออกมาร่วมกันสร้างรอยยิ้มอาวุธของเราคือรอยยิ้มอุปกรณ์ของเราคือไม้ไผ่ดินน้ำมันนิดนึงเราปฏิวัติ นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับแค่นี้ก่อนนะครับ ดอน
แล้วกดหยุดหน่อยแล้ว
ไม่รู้ว่ามันสับสนป่ะพี่อาจารย์
มันไม่สับสนแล้วครับแต่พี่
เรื่องของงานที่มูลนิธิว่าเขาจะฟังชัดไหมไม่รู้
เดี่ยว ยังไม่ได้ชี้แจงเข้าแบบไปทางมูลนิธิโดยตรงนะพี่เดี่ยวยัง อยากจะไปทางจรรโลงโลกอยู่ยัง นั่นนะครับ มัน
ทีนี้ว่าโอเค
ตอนนี้มันค่อนข้างโอเคแล้ว
ก็ ชัดขึ้นทีนี้เดี๋ยวพี่ไปพิมพ์ อีกนิดนึง พี่พิมพ์ว่าโอเคนี่มันจะได้ละเอียดขึ้นหน่อยเพราะว่าคือการพูดเนี่ยอย่างที่บอกเราก็ไม่ได้มีสคริปต์
เบลอเบลอเบลอ
ไม่ได้มีสคริปต์อ่ะไม่ได้มีสคริปต์อ่ะไม่ได้มีสคริปต์เลยโอเคเบอร์แน่นอนอยู่แล้วไม่ได้มีสคริปต์แต่ว่าเราพูดจาก
อ่า
ใจอ่ะแต่ทีนี้ว่าเรื่องรายละเอียดที่เกมต้องการเดี๋ยวพี่ไปใส่ตรงนี้ต่อคืนนี้ต่อเลยเพราะว่าต่อไปเลยทีนี้ไอเนี้ยเดี๋ยวไม่รู้ว่ามันจะพาลงเมื่อไหร่เดี๋ยวให้ หรือว่าให้เขาลงคืนนี้เลยก็ได้นะ
ผมว่าจัดการในคืนนี้เลยก็ได้ปล่อยไปเลยครับคือเดี๋ยวเนี่ย27นี้ก็จะเป็นวันที่เริ่มแล้วใช่ไหม
ดอน โอ้โหนี่เบื้องหลังได้ยินเราหมดเลยเนี่ย
เราก็จะสามารถเช็คได้แล้วว่า27เนี่ยทุกคนก็เริ่มอยากจะได้เพราะว่ากำหนดการคือ27ไง
ครับ เสร็จตั้งนานแล้วเนี่ยมาดูนี่ job to do นะครับนี่ไปดูต้นกล้วย
เอาปิด
job to do ไหม job to do
เดี๋ยวพี่หยุดก่อนเลย
ปลูกไว้ เดี๋ยวไม่ต้องเดี๋ยว ที่จักรยานไม่เพียนี่นะ job แกก็เขียนไว้นะแล้วนี่เด็กผม มีดอกไม้อยากเก็บดอกไม้เอาไปฝากเธอ ปิดก่อนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่
บ๊ายบาย